สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ BOY ยอดศิลป์นะครับ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันนะครับว่า ถ้ามาบางแสนตอนนี้ผมอยู่บางแสนนะ ถ้าเรามาบางแสนแล้วเราเกิดพลัดหลงกับครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ แล้วเราจะตามหาเขายังไงครับผม อันดับแรกนะครับ เราต้องบอกลูกๆเราหรือว่า เพื่อนๆเราว่าเราอยู่บล็อกไหน บางแสนจะมีบล็อกของมันครับ อันนี้คนเยอะเลยนะก็คือสุดนู่น แล้วเราจะหาบล็อกของเรายังไง มันจะมีติดใต้ต้นมะพร้าวครับ นี่เลย ฮึบ อ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บล็อก 72 แล้วบล็อกต่อไปล่ะ เป็นบล็อกที่เท่าไหร่จะกับผมเดินไปฝั่งขวา เดินไปฝั่งขวาก็จะเป็นบล็อกที่73ครับ อ่ะ แล้วรอบเนี้ยให้เราจำตรงนี้แหละครับบล็อก เวลาเราไปเล่นน้ำทะเล อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปนะ สมมุติว่า เรากินข้าวอยู่ ตรงนี้ เรากินข้าวแล้วก็ครอบครัวแล้วปล่อยเด็กๆเล่นน้ำไป เดิน เรามาเจอแล้ว นี่ครับ ถ้าเราเดินมาเจอ แล้วปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำแล้วรอบเนี้ยเด็กๆมัน ไหลไปมั่วไปทั่วหรือว่าเดินหาดไปทั่วๆใช่ไหมแล้วรอบเนี้ยเขาเดินขึ้นมา ในที่ที่เรากินข้าวหรือว่าโต๊ะของเราอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาหาเราไม่เจอ พอเขาหาเราไม่เจอเขาอาจจะหลงได้ครับเผื่อบางทีเขาอาจเดินไปสุดหาด แล้วเขาก็ กลับมาที่เดิมไม่ได้ แล้วก็จะประกาศคนหาย <laughs> ประกาศคนหายแน่นอนอันดับแรกนะ เพราะว่าเมื่อกี้มีประกาศเยอะมากเลยประมาณแบบ เด็กๆพลัดหลงกับผู้ปกครองเท่าที่ผมนั่งกินข้าวมานะมีประมาณ 4-5 คนครับเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เราก็ บอกให้ลูกๆหรือว่าน้องๆหรือว่าเด็กๆเราอ่ะให้จำบล็อกตัวนี้ไว้ จำว่าน้องๆอ่ะอยู่บล็อกตรงไหน เพื่อเวลาตามหาพ่อแม่จะได้แบบ ไม่หลงนะครับ อ่ะ สมมติผมเดินมาแป๊บหนึ่งนะ แล้วรอบนี้ผมจะกลับละ พอกลับมา เนี่ยเห็นปะ ผมเดินมาก็ไม่เจอละว่าบล็อกของผมอยู่ตรงไหน แล้วมัน เต็นท์มันคล้ายๆกันหมดเลยครับ หาไม่เจอ อันนี้เป็นบล็อกอันนี้บล็อกนี้น่าจะหลุดไปนะ อันนี้น่าจะเป็น71นะครับบล็อกให้เราดูต้นมะพร้าว เดินไปเหนือนึง อันนี้ก็หาย มีแต่บล็อกผมแล้วอันนี้ไม่หายเนี่ย ให้เราดูที่ต้นมะพร้าวครับว่า เราอยู่บล็อกที่เท่าไหร่ เราก็จะได้ไม่หลงครับบางทีไปเข้าห้องน้ำเดินข้ามฝั่งไปกลับมาหาบล็อกตัวเองไม่เจอหาโต๊ะตัวเองไม่เจอเนี่ยให้ดูที่ต้นมะพร้าวครับว่าเราอยู่ที่บล็อกเท่าไหร่ อ่ะนี่เห็นไหม ผมก็จะจำที่ต้นมะพร้าวของเราไว้ บล็อกที่72หวยออกที่นี่ปะเนี่ย นี่เลย แล้วต่อไปเราก็จะไม่หลงเก้าอี้แล้วก็หลงโต๊ะ ตัวเองครับ แค่นี้แหละครับเป็นทริปเล็กๆเนาะที่เอามาฝากกันแล้วครับ ถ้ามีอะไรข้อไขข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะ มาบอกให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆกันนะครับ เดี๋ยวว่าตอนนี้จะขอตัวไปหาลูกมะพร้าว หากินน้ำมะพร้าวกัน <laughs> แค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม